รถขุดราคาประหยัดนะครับ ตอนนี้ซื้อกับ2รถสวยคุ้มที่สุด มีโปรโมชั่นส่วนลดของแถมมากมายครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถขุดไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ฝ่ายขาย 061-696-0160 วันนี้2รถสวยพามา ดูสินค้า 2 รายการนะครับ คันที่ 1 ก็คือ KOMATSU PC60-7 รุ่น 7 นั่นเอง คันที่ 2 ก็คือ KOBELCO SK60-C ราคาและโปรโมชั่นนะครับผมเดี๋ยว บอกให้ดูกันช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ลูกค้าก็สามารถติดตามรับชมได้ มาดูกันคันแรกเลย คันนี้คือ KOMATSU PC60-7 สภาพสวยๆแบบนี้นะครับผม boom arm ยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ บุ้งกีสภาพสวย ไม่มีฉีกขาดใดๆครับ แล้วก็หน้ากว้างพอสมควรเลย สามารถจุดินได้เยอะ ตักดินขึ้น 6 ล้อสบายนะครับ หรือท่านใดมองหารถคีบไม้ก็สามารถคีบไม้ได้สบายๆนะครับสำหรับไซส์นี้ สลักเป็นสลัก 50 มิลครับ boom arm ยาวสวยนะครับ ก็เป็นสีเหลือง สีประจำของแบรนด์KOMATSUแล้วนั่นเอง ตู้เก๋งสภาพสวยเดิม คันนี้ มีใบปัดน้ำฝนมาให้ แล้วก็ช่วงล่างตัวนี้มาพร้อมกับตัวแท็กเหล็กนะครับ สภาพก็สวยเดิมเลย แล้วก็ประมาณ 8-90% แท็กเหล็กใช้ได้อีกนานครับ ลูกค้า ช่วงล่างถือว่าดีเยี่ยมเลย มือจับนะครับ สภาพสวยเดิม แล้วก็ประตูนะครับก่อนล็อกเปิดปิดได้ปกติเลย กระจกด้านข้างตรงนี้สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ ภายในนะครับก็กว้างนะครับคันนี้แล้วก็ control สั่งการด้วยน้ำมันทั้งซ้ายทั้งขวา ส่วนตัวนี้ก็เป็น safety control ก็สภาพเดิมหมด แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวเดินนะครับคันเร่งเป็นแบบมือหมุนนะครับ อยู่ทางด้านขวามือ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมเลยอะไหล่หาง่ายมากๆ ตามท้องตลาดมีขายหมดนะครับ ทั่วไปเลย การดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก body สวยๆนะครับ ให้ความทันสมัยคล่องตัวในการใช้งาน ช่วงล่างนะครับ ก็ สภาพเดิมหมดนะครับ เฟรมสวยไม่มีผุไม่มีฉีกขาดใดๆ แล้วก็ ทางด้านหลังก็จะเป็นทรงมนหน่อยนะครับ ให้ความกระทัดรัด แล้วก็เป็นดีไซน์จากโรงงาน PC 60 สภาพเดิม ด้านหลังก็จะมีคำว่าKOMATSUนะครับ ซึ่งเป็นตัวหนังสือขนาดใหญ่ ท่อไอเสียจะอยู่ทางด้านบน ฝากระโปรง สภาพสวย คันนี้ เครื่องยนต์คันนี้มาพร้อมกับ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบครับ เครื่องสภาพกิ๊บๆเลย ติดง่ายนะครับ ท่านใดสนใจก็ขอดูรูปภาพหรือวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมก็ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ถังน้ำมันดีเซลอยู่ติดกัน ตรงนี้เป็นมือจับไว้สำหรับ ขึ้นนะครับไปเติมน้ำมันตรงนี้ก็คือถังดีเซลนั่นเอง ช่วงล่างสวยๆแบบนี้เลยครับโซ่ยังตึงเป๊ะเลย เป็นรถขุดอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้มากๆใช้งานในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับสบายๆครับหรืองานวางท่อครับงานไซต์งานก่อสร้างรับจ้างตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้หมดครับไซส์นี้ถือว่าขนาดกลางๆสำหรับโปรโมชั่นของเราในวันนี้ก็คือ KOMATSU PC60-7 ละจากราคาปกตินะครับขายอยู่ 399,000 บาทซื้อตอนนี้ลดทันที 20,000 ครับลูกค้าจ่ายเพียง 379,000 บาท ของแถมนะครับก็คือแถมจัดส่งฟรีให้ แถมกระบอกอัดจาระบีและจาระบีอีก5 กิโลกรัมแถมน้ำมันเครื่องอีก5 ลิตรนะครับผมของแถมทั้งหมดนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ราคาเพียงจ่ายเพียงแค่ 379,000 บาทนะครับพร้อมส่งให้ลูกค้าได้ทันทีครับผม ท่านใดชอบก็จับจองเข้ามาได้ครับฝ่ายขาย 061-696-0160 ถัดมาอีกหนึ่งรายการก็คือเป็น KOBELCO SK60-C คันนี้ก็จะเป็นรูปแบบตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็กใบมีดบุงกี ตัวนี้มีใบดันมาพร้อมนะครับลูกค้าสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆได้ แล้วก็สีเป็นสีเดิมๆจากโรงงาน สภาพสวยเดิมท่านใดชอบรถขุดเดิมๆก็แนะนำได้เลย บุงกีสภาพเดิมนะครับผมสลักตัวนี้เป็นสลักรู45 มิลแล้วก็ บูมอาร์มยาวสวย ตักขึ้น6ล้อได้สบายครับ KOBELCO ก็เป็นแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยมอยู่แล้วนั่นเอง ตู้เก๋งสภาพสวยเดิมนะครับตรงนี้ก็จะเป็น คอโคนบูมให้ความแข็งแรงครับทนทานมือจับสภาพเดิมนะครับผมอันนี้ ไม่ได้ทำสีนะครับสีเดิมหมดแล้วก็ประตูนะครับเปิดล็อกปิดได้ปกติ control ตรงนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับก็ถือว่าอยู่ใน สภาพที่ดีแล้วก็สวยงาม control สั่งการด้วยน้ำมันโยกง่ายนะครับผมเวลาขับนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยนะครับขับได้ง่ายมากคันเร่งตรงนี้ครับซ้ายขวาเบาะจะมีพนักพิงมาให้แล้วก็มีที่วางแขนทั้งสองข้างนะครับผมสามารถยกขึ้นยกลงได้ สะดวกสบายเบาะตรงนี้ก็เป็นสปริงนะครับสามารถ นั่งได้นิ่มนะครับผม ตรงนี้เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมต่างๆอยู่ทางด้านข้างหมดครับ กระจกสามารถเปิดได้ทางด้านข้างตัวนี้ บอดี้สวยเดิมครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่า SK60C จุดเด่นของ KOBELCO นะครับ ก็เรื่องความไวความเร็วนะครับ ก็ต้อง เป็นที่จุดเด่นของเขาเลย ทำงานดีครับ KOBELCO ท่อไอเสียจะอยู่ทางด้านหลัง แล้วก็ฝากระโปรงสภาพเดิมหมดนะฮะ แล้วก็มีคำว่า KOBELCO สีเดิมๆทั้งคันครับ ราคา เบาๆแน่นอน ทางนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งก็จะใช้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์ 68 นะครับผม ตรงนี้ก็ถังน้ำมันดีเซลนะครับ SK60 สติกเกอร์ ถัดมาก็จะเป็นหม้อแบตเตอรี่นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านนี้สามารถเปิดดูได้ ช่วงล่างสวยๆครับ แท็กหนาๆเต็มๆครับ แล้วก็เฟรมสวยเดิมเลย คันนี้ รายละเอียดนะครับ คันนี้ ราคาและโปรโมชั่นนะครับผมกับรถขุด KOBELCO SK60-C ราคาขาย 399,000 บาท ตอนนี้ลดทันที 20,000 บาทครับ ลูกค้าจ่ายเพียง 379,000 บาท พร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลย แล้วก็ของแถมมี กระบอกอัดจาระบีให้ แล้วก็จาระบีอีก 5 กิโลกรัม น้ำมันเครื่องอีก 5 ลิตรนะครับ ทั้งหมดนี่จ่ายในราคาเพียงแค่ 379,000 บาท คุ้มที่สุด ถูกที่สุดนะครับ จาก 2 รถสวยนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถขุดอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดโปรโมชั่นที่ดีที่สุดจากร้านเราเลย สำหรับ 2 รายการนี้นะครับ ก็มาก่อนเลือกก่อนได้เลยนะครับ KOMATSU 60-7 และกับ KOBELCO SK60-C ท่านใดสนใจเข้ามา ดูสินค้านะครับ มาทดลองขับก็มาได้เลยที่ 2 รถสวยพานทองชลบุรี หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูสินค้ายังไงอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามฝ่ายขายเราเข้ามาได้ เราเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ฝ่ายขาย 0616960160 ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ